สภาพหมายวันนี้นะคะ
ถ้ามันเต็มก็ผูกไว้ ดูเหยื่อ ไปเข้าไปหากินน้ำแข็งใสปะล่ะไป ไปเอาเงินกินน้ำแข็งใสไป ไปทิ้งไว้ตรงนั้น ให้ไปไง
อุ้ยพี่เขาได้ปลากดอีกแล้ว จับลงไปดิ
อันนี้สนิมกิน
ไป เดี๋ยวตามไปดูปลากดนะคะ
อันนี้ตัวมันถูก 25 บาท
จะเป็นไงวะเนี่ย อึ๊บทุรักทุเล โอ้ตัวยังใหญ่เลย
<laughs> อยากถ่ายรูปกัน
สวยอะค่ะ
ได้
ถ่ายเจ้าของ
อุ้ยได้หลายตัวแล้ว
หลายตัวแล้ว
เหยื่อที่ใช้นะคะจะเป็นไส้ปลานิลนะคะ
หรือถ่ายคนตกเนี่ย
คนโตไม่ต้องถ่ายแล้ว
อ่า
หน้าตาไม่ดีเท่าไหร่
จะได้จำแล้วก็จะได้โอ้คนนี้เดียว
อันนี้โศกปลาน้อย
ตกปลาได้ตัวใหญ่
เขาก็ ลึกเลยอ่ะ
ไปไหนหมดแล้วเนี่ย
ลึก ลึก
วานไปลวงปรากฏเลยพดไปแล้วได้ลวงไม่ได้เอานั่ง
ซื้อเรามาได้40 บาทแล้วเองหน่อย
เอานั่งอยู่
เอามาดูฝั่งทางนี้นะคะ
เอาเดี๋ยวล่วงรู้แล้ว
ฝั่งที่นี้น้ำจะไหลอยู่นะคะ เพราะว่าเขาเปิดประตูน้ำฝั่งทางนี้นะ
ถ้าคือแล้วล่วงรู้แล้ว
ใครลวงลวงไม่ลวงหมดแล้ว เห็นแต่ภาพลวงดูของเคแล้วมีแต่เล็กงงเงงเลยไม่ลวงแล้ว
ไม่รู้อะ
ตอกบานี่ เล็กโผล่มาเป็นนิ้วเป็นนิ้วอะ
อ้าวโดนอีกแล้ว โอ้พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ ช่องนี้นี่ มันชอบกันมันชอบมาอยู่กันเนาะช่องนี้ป้าเนาะ โทษนะคะอ๋อน้ำมันไหล ขอดูหน่อย โอ้ตัวกำลังสวยเลยอ่ะ
<laughs> ตัวรุ่นนี้เยอะ
กินดีเนาะ
ก็แล้วแต่
อันนี้กับเหยื่อเหม็นอันไหนมันกินดีกว่ากันป้า
ไส้ปลามันจะกินดีกว่า
ไส้ปลาดีกว่า ทางนั้นฆ่ากันละ <laughs> ทางนั้นฆ่ากันละ เลือบหย่อนแล้ว
ต่อตอมสีรอยแย่ อย่างนี้
ขนาดว่าฝั่งทางนี้น้ำมันไม่เอื่อยน้ำมันไม่ไหลมันก็ยังกินนะพี่เนาะ
ไหลใต้
อ๋ออยู่ข้างล่างใช่ไหมอ๋อข้างบนน้ำนิ่งเอ้าโดนอีกแล้ว ได้ไหมไม่ติด
กินยังไงวะเนี่ยมันโดดเอาเลยมั้ง ยาไปแล้ว เฮ้ไม่ต้องตัด ดูตาปูดบ้า
ไส้ปลานิลนี้เราต้องหมักไหมคะพี่
ใส่ตู้เย็นใส่เกลือกันมันเหม็นมันเน่าหน่อย
เอามาสดอ๋อ อ๋อคือเราไม่ใช้อันที่เน่าว่างั้นเถอะ
เข้าตู้เย็นไว้
อุ๊ยอุ๊ยติดอีกแล้ว ติดอีกแล้วติดอีกแล้วโดนอีกแล้ว ตัวเล็กหรือตัวโต อ้าวมาอีกแล้วค่ะปลากดน้อย กดหรือขยงพี่
กดน้อย
อ๋อปลากดเนาะ พี่ได้หลายตัวแล้วนะเนี่ย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลยค่ะ ทางโน้นก็ตกนะคะทางโน้นก็ตกปลากดเหมือนกัน
พัดกันคอ ขอเรียกปลาเอาเลย
เอา ไล่กัดเลย
ทางโน้นโดนอีกแล้วเหรอ โอ้ตายแล้วตายแล้วทำไมแม่นจังเลย
ลุดลุด
โอ้ได้มาอีกแล้วโอ้ตัวสวยตัวสวย โอ้โหเอาโอ้
เอ๊ะค่อยๆเดินวะเป็นห่วงวะนี่
หมานกันจังเลย อุ้ยปลากดที่นี่กินไส้ปลานะคะเนี่ย
เบ็ดหลายตัวเด้อ
ไส้ปลาไม่เน่าด้วย
เบ็ดหลายตัวนะนะ
นั่งเลยนะ นั่งหันหน้าไม่มี
โอ้ได้ตัวสวยเลย
เอาไอ้ของ
ต้องใส่กระชังไว้เนาะพี่เนาะ
หันหน้า ทางไหนเลย
ดูสูตรเกี่ยวเบ็ดดูสูตรเกี่ยวเบ็ด
ทางไหนป้า โอ้
เนี่ยพัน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 ค่ะ แล้วก็ดึง
เนี่ยมาน้อย ถุงน้ำแข็งอยู่เนี่ยเอาปลาใส่ถุงน้ำแข็งสิ นั่งเลยนั่งดี นั่งหันหน้าเดี๋ยวกระเทืองเป็นห่วงก่อนเดี๋ยวนั่งก่อน
ปลาไม่เข้าเลย
เขาควักของไปแล้ว
นั่งเห็นไหม นั่งไม่ได้มันหยดไม่ได้
หามุมละหามุมละ <laughs> เอามุมเดิมอะพี่เอามุมเดิม <laughs> ตัวใหญ่
อืม
เออนะเออนะ
นั่งดีๆนะใช้หน้ามืดหล่นลงไปนะ
เบ็ดมีกี่พวงกี่พวงหย่อนนะมด
<laughs> สูงนะ
กูจะค้างนู่นสิ
เบ็ดมีกี่พวงไอ้พวงหย่อนลงไปหมดถนนนะ
ก็มองกันไปแล้วหน้ามืดหล่นลงไป
ไงก็ ไงว่ายขึ้นมาก่อน
อ่ะหย่อนเบ็ดแล้วจ้ะ ชืบโอ้หย่อนลงในซอกอ่ะ ป้าเขามีเคล็ดลับ
โอ้ยแกตอนแรกไม่ตายอ่ะเพราะเบ็ดลงเขาเองมันน้อย
ป้าเขามีเคล็ดลับ หย่อนลงในซอก
เดียวตกแป๊บเดียวเอง
เออได้ตัวโตอีกแล้วทิศเมื่อกี้เอาได้มาอีกแล้วอ้าวตายแล้ว นับ1 ถึง 5ไหมเมื่อกี้อ่ะไม่ถึง5 วิเลย โอ้ มีสูตรเกี่ยวเหยื่อหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลงไปแล้วโดนเลยอะ